ย หิวจังหิวจัง
หิวห้างหิวทาง
เจ้าแมวเหมียวเดินมาหา ขวัญข้าว เหมียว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  เจ้าแมวเหมียวชื่อปกปุยเป็นแมวขนฟูสีขาวส่งเสียงร้องพร้อมเข้ามาคอเคลีย ทำให้ขวัญข้าวนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยยังไม่ได้ให้อาหารเลยปกปุยคงจะหิว ขวัญข้าวเปิดประตูออกมานอกบ้าน ปัง สีนินเจ้าลูกหมาสีดำ กระโดดตะกายพร้อมส่งเสียงเห่าเบาๆหุ่งหุ่ง หิวจังหิวจัง
นี่แน่ดีหมา
ว้ายใจร้ายจัง
หมาตาย
นกแก้วในกรงพากันกระพือปีกส่งเสียงร้องหิวจังหิวจัง
ทหารหมดแล้ว
ใช่
ได้ทหารที่
ใช่ขวัญข้าวต้องให้อาหารใช่ไหมคะ
ได้ยอมมาตาย
ปลา ใช่ปลาทองในอ่างว่ายน้ำกันควักไขว่
เบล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 
พ่นน้ำบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋ม
ตีบา
ส่งสัญญาณว่าหิวจังหิวจัง
ตีบา
ว้ายตีปลาปลาตายแอะ
ตีเนื้อ
แอะทำไมใจร้ายจัง ไม่เอา ที่เล้าหมู
ตีหมู
อุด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 
ตีหมู
เจ้าหมูอ้วนและลูกหมูสามตัวส่งเสียงอูดอูดหิวจังหิวจังละงมไปหมดเลย
หมู หมู นี่แน่
อ่ะ
นี่แน่
อ่ะ
ตาย
ขวัญข้าวรีบเข้าไปในครัวคลุกข้าวกับปลาให้ปุกปุย
ตีแมว ตีแมว
ปุกปุยกิน เงยหน้าขึ้นร้อง
ที่แมว
ใจร้ายจังเลยทำไมเนเน่ใจร้ายจัง
นี่แน่
เมียวเมียวอร่อยจังอร่อยจัง
ตีเนาะ
ไม่ตีค่ะ
ตีนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ใจร้ายอ่ะ
ตาย
หวายมามาตีเนเน่
ตีเนาะตีมาม่า ตีตาเอง
ร้องไห้ดีกว่าขวัญข้าวคลุกข้าวกับเศษเนื้อให้สีนิน
เยี่ยมผม
แถมกระดูกส่วนใหญ่เพื่อปลอบใจ
นี่แน่ตีหมา
งีดงีดอย่าตีฉันนะ สีนินกระดิกหางส่งเสียงเรียกอร่อยจังอร่อยจัง
ตีปลา
ขวัญข้าวปอกกล้วยน้ำว้าสุกงอมให้นกแก้วงำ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 
นี่แน่ตีเนาะ
นกแก้วกระพือปีกและส่งเสียงร้อง อร่อยจังอร่อยจัง
วิ่งไปตา
ขวัญข้าวโปรยอาหารเม็ดให้ปลาทองปลาทองโผล่หัวขึ้นตอดและดำผุดดำว่ายอร่อยจังอร่อยจัง
นี่แน่ อะไรจัง
อุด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  อร่อยจังอร่อยจังขวัญข้าวเทลำที่คุณพ่อผสมไว้ให้แม่หมู
นี่แน่ ตีหมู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 
และลูกหมู หมูอ้วนและลูกๆส่งเสียงอุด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 อร่อยจังอร่อยจัง
ตีหมูตีหมูตีหมู
ใจร้ายจริงๆเลยคนเนี้ย
ตีหมามา
ว้าย
หมามาเป็นหมู อือแมว
อูดอูดขวัญข้าวนึกสงสัยเอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องเลยเปิดประตูออกไป ขวัญข้าวจึงโผล่เข้าไปในห้องคุณแม่อ้าวน้องดูดนมจุ๊บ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  เห็นน้องขวัญฟ้าหลับตาพิมพ์ดูดนมคุณแม่เสียงดัง อร่อยจังอร่อยจัง ดูดิเบบีเขากินนมแอะ
นี่แน่
เบบีเจ็บนะขวัญข้าวหันไปเห็นไหม ขวัญข้าวได้ยินเสียงอีกแล้วกกกากกกากเอ้ยเสียงมาจากไหนกัน
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
อ๋อ มาจากท้องนี่เองเสียงดังมาจากท้องของขวัญข้าวนั่นเอง มีอะไรขวัญข้าวรับประทานบ้างหนอหิวจังหิวจัง
นี่แน่
วาย
ตาตาย
จบแล้ว
เอาอีก
เอาอีกอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ค่ะ
บายบายค่ะเอาอีก
เดี๋ยวมาม่าเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ